สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดต ไม่ใช่อัปเดตสิส่องคนรักเก่า How are you ส่องให้เสร็จ เมื่อวานนี้ส่องยังไม่เสร็จ เหลือที่ธาตุสุดท้ายธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะคะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เป็นการดูดวงเล่นๆ แล้วกันถือว่าส่องสนุกสนุกแล้วกันนะคะหน้าไพ่นี้อาจจะตรงกับใครก็ได้ หรือไม่ตรงกับใครก็เลย ก็ได้เช่นเดียวกัน เป็นการดูดวงแบบ general reading คือดวงทั่วๆไป ซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง คนจะดูคลิปนี้ได้ก็คือเลิกกับคนรักเก่าไปแล้ว หรืออยู่ในสถานการณ์ไม่ชัดเจน หรืออยู่ในสถานการณ์ที่ ไม่คุยกันห่างๆกันไป เลิกกันไปแล้ว นิ่งเฉยใส่กันอะไรประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะ1 ถึง 16 กุมภานี้มาเร็วมากใช่ไหมมีคนบอกว่าอาจารย์ไวกว่า 4G 5G ก็อาจารย์นี่แหละ <laughs> ถือว่าเป็นคำชม <laughs> มา น้ำกรกฎมีนพฤศจิกเรามาเร็วกัน เมื่อวานส่องกันไปแล้วเป็นยังไง วูอะไรอะวีดวูอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> มาน้ำไพ่ใบแรกของคุณหนึ่งใบค่ะ เป็นดูสถานการณ์ที่ผ่านมาของคุณก่อน ที่ผ่านมาอดีตคุณเจออะไรมาบ้างคะ โอ้โอ ช่วงนี้อดีตที่ผ่านมาเจองานที่ดี รักดีไหม ไพ่ไม่ได้บอกว่ารักดีไหม มีความเครียด เดี๋ยวนะ โอเค บางคนพังกันไปแล้วจริง ๆ ด้วย อดีตที่ผ่านมามันพังกันไปแล้ว เพราะอะไรล่ะ อ่ะ นะอาจารย์มองเห็นไพ่ของคุณ นะคะ อดีตที่ผ่านมาหรือณปัจจุบันนี้พยายามโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิต คุณอาจจะได้เริ่มต้นกับงานใหม่ๆ ได้ความมั่นคงเกี่ยวกับการงาน หรือ ที่ผ่านมาคุณอาจจะมองถึงความรักในด้านของความ คิดว่ามันคิดว่าเป็นความรักที่มีความมั่นคงดี แต่อยู่ๆเกิดอะไรขึ้นแบบกระทันหันมันพังลงไปแบบพลังขึ้นลงไปเลย โดยที่คุณอาจจะมองว่าสถานการณ์นี้มันเป็นปัญหา สำหรับคุณสถานการณ์มันเป็นแบบ ทำไมมันพังกันมาแบบนี้ล่ะ ทำไมอ่ะ ในเมื่อมองเป็นสถานการณ์ที่มั่นคง The Death ทำไมจบกันล่ะ เพราะอะไร The Devil คุณอาจจะไปคบกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วหรือเปล่า หรือว่าความรักครั้งนี้มันอาจจะไม่ใช่ออกแนวความรักเท่าไหร่ก็ได้ คุณอาจจะเข้าไปเป็นมือที่สามรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี แล้วคุณอยากเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้แล้ว ตอนแรกก็คิดว่ามันจะดี แต่พอเข้าไปอยู่แล้วมันไม่ดี ประมาณนั้น ก็เลยตัดสินใจ เพราะว่าอยู่ไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น อยู่ไปสถานการณ์ก็ไม่ได้มีความชัดเจน เป็นการคบกันไปแบบลอยๆ สถานะไม่มีอะไร ไม่มีอนาคตเปล่า คุณอยากได้อนาคต อ๋อ อาจารย์มองออกแล้ว รู้แล้ว ในบางคนน่ะ เข้าไปอยู่ในสถานการณ์ของรักซ้อน รักสำเศร้า รักเผื่อเลือก เป็นความรักลับๆ รู้กันอยู่สองคน คุยกันอยู่สองคน คนที่คุณไปคบไปคุยเขาอาจจะมีเจ้าของแล้ว คุณก็อยู่ในสถานการณ์นี้มานานมันวนไปวนกลับวนเวียนกันอยู่มานานมากแล้ว จนคุณคิดได้ว่าวันหนึ่งที่คุณบอกว่าคุณอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่คุณอยากได้ความรักดีๆคุณอยากได้ความรักที่มั่นคงเพราะคุณมองย้อนไปที่ในอดีตคุณไม่ได้อะไรกับความรักครั้งนี้เลย ได้แต่ความเจ็บช้ำมันมีบ่วงมีห่วงมีอะไรติดกันอยู่คุณก็เลยมีความรู้สึกว่า ถึงเวลาแล้วไหมที่คุณจะออกมาจากความสัมพันธ์นี้ถึงเวลาแล้วไหมที่คุณควรจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์แบบนี้สักทีอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ในขณะที่ จบลงไปเนี่ยเขาจบกับคุณไม่รู้เขาเทคุณหรือคุณเทเขาน่ะ มันเป็นการจบกันไปถามว่าก็อยากจบไหมก็ไม่นะก็ยังอะไรอาวรณ์คิดถึงห่วงหาเป็นความรักที่ ยังผูกจิตผูกใจ แต่ว่ามันไปไม่ค่อยดีมันเป็นรักที่เป็นกรรมอะนะ ประมาณนั้นคุณเลยคิดได้ว่าในความสัมพันธ์นี้ควรจะเริ่มต้นใหม่ควรจะมองไปข้างหน้าก็ยังรู้สึกถึงคนเก่าๆอยู่นะคิดถึงอยู่นะบางคนยังวนเวียนอยู่นะขอดู ความรู้สึกของความรักยังมีอยู่ค่ะยังมีอยู่ถึงแม้จะตัดอกตัดใจจากราออกมาแล้วก็ตามแต่ยังคิดถึง ประมาณเหมือนก็ยังคิดว่าแบบในใจยังคิดว่าแบบ ยังขาดจากเขาไม่ได้อะประมาณนั้นถึงแม้จะตัดอกตัดใจแล้วก็จริงนะแต่มันเหมือนแบบเราทำไมเรารู้สึกคิดถึงเขาทำไมยังห่วงหาอาทร ทำไมยังลืมเขาไม่ลง ถึงความรักนั้นไม่ดีแต่คุณก็อยากอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเขาเองอาจจะไปเลือกคนอื่นที่ไม่ใช่คุณ หรือเขาเลือกทางเดินของเขาแล้วเราก็ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว อะไรประมาณนั้นที่ผ่านมาในอดีตคุณเจอแบบนั้น แล้วปัจจุบันคุณก็กลับมาคิดได้ว่าควรจะเดินไปข้างหน้าค่ะ ควรจะเปิดโอกาส ควรจะคิดถึงโอกาสใหม่ๆสำหรับตัวเองเพราะการอยู่ตรงนี้เนี่ย มันทำให้คุณทุกข์ มันทำให้คุณเครียดมันทำให้คุณจิตตก เราไม่ได้อะไรกับมันตรงนี้เลย มันทำให้คุณอยากหลุดพ้นออกมาจากสิ่งเหล่านั้นเราเริ่มต้นชีวิตใหม่ เดินไปข้างหน้าคุณพยายามใจแข็งนะ เหมือนคุณน่ะยังรักเขาอยู่ก็จริงแต่คุณก็พยายามจะใจแข็งแล้วก็เดินไปข้างหน้าค่ะเดินไปเพียงแต่สิ่งที่มันค้างคาใจของคุณอยู่ยังเป็นสิ่งที่มันค้างคาใจยังหลุดออกไปไม่ได้ยังมีความผูกพันยังมีความคิดถึงยังมีความเสียใจอยู่ตรงนี้ นะจ๊ะสิ่งที่อาจารย์มองเห็น บางครั้งคนรักเก่าๆของคุณยังวนเวียนป้วนเปี้ยนมาทักทายบ้างนะยังมี เขายังคิดถึงคุณเองก็คิดถึงเขาเขาเองก็คิดถึงคุณ แต่เป็นความคิดถึงที่ มันมองเป็นความหลงไหลมากกว่าคุณอาจจะไปยึดติดอยู่กับโปรไฟล์ยึดติดกับสิ่งต่างๆไพ่ของ The Devil เป็นไพ่แห่งการยึดติดคุณอาจจะคุยกับราศีพฤศจิกราศีมังกร นะคะ ไฟเมษสิงห์ธนู ลมเมถุนตุลกุม โอเค อ่ะ ไปส่องเขากัน ไปส่องคนรักเก่าคุณมากัน ว่าเลิกกับเราไปแล้วเนี่ย หลังจากที่เลิกกับเราไปห่างหายจากเราไปอ่ะเขาไปมีคนใหม่แล้วหรือยัง เขาสบายดีไหม เขากับคนใหม่เป็นอย่างไร เขาคิดถึงเราบ้างไหม เขาได้คนที่สวยกว่าเราหรือเปล่า <laughs> ได้ดีกว่าฉันหรือเปล่า อ่ะ ไปดูคนของคุณที่คุณรักใครก็ไม่รู้ค่ะ คนที่คุณรักที่อยู่ในใจของคุณระลืมไม่ลงเนี่ย คนที่ทำให้คุณทุกข์ทรมานเจ็บปวด อ่ะ ขอดูซิพลังงานของเขาเป็นยังไง Ace of Pentacles ค่ะ Judgment Ace of Pentacles Queen of Cup ค่ะ สามดาบ ถามว่าเขาเป็นอย่างไร ช่วงนี้เขาไปโฟกัสกับงาน มุ่งมั่นเรื่องของการงาน การเงินชีวิต และเขากำลังหลุดพ้น พยายามหลุดพ้นออกจากความรู้สึกเก่าๆ Five of Pentacles มีการวิ่งตาม เขามีความรู้สึกว่าจริงๆ คนคนนี้อาจจะไม่ได้วิ่งตามคุณก็ได้ หรือว่าต่างคนต่างคิดก็ไม่รู้ เขาคิดว่าเขาวิ่งตามคุณ แต่คุณก็เขาน้อยใจคุณ เขาบอกเขาน้อยใจคุณ เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากให้คุณยังอยู่ตรงนี้ ชีวิตเขาไปเรื่อยๆ โฟกัสกับงานกับเงิน กับชีวิตเขา แต่เขายังมีความเจ็บนะ สามดาบ คุณก็ยังเจ็บ เขาก็ยังเจ็บ คนคนนี้อาจจะมีครอบครัวแล้วค่ะ เป็นคนที่ฐานะมั่นคง ในหน้าที่การงาน ชีวิตอาจจะมีอายุหน่อย รักต่างวัย รักต่างวัย อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีคนเข้ามาหาเยอะ The Hermit The Hermit มาอีกแล้ว คุณอาจจะคุยกับราศีกันย์ Hermit นี่ไปทุกราศีเลยไหมคุณอาจจะไปดีลกับคนที่เป็นคนเงียบๆ นิ่งๆ ไม่ค่อยแสดงออก เก็บความรู้สึกเก่ง เป็นคนค่อนข้างคิดช้า คิดนาน คิดเยอะ คิดมาก คิดเองเออเอง <laughs> กับที่ยามของ The Hermit <laughs> คิดไตร่ตรอง คิดทบทวน อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เงียบๆในพื้นที่ของเขา เราโฟกัสกับครอบครัวเขาเป็นหลักค่ะ ประมาณนั้น แล้วเขาก็เริ่มต้นชีวิตใหม่กับสิ่งใหม่ๆ เขามีแรงบันดาลใจกับสิ่งใหม่ๆของเขานะคะ Strength คนคนนี้เป็นคนฉลาด คนฉลาด คนมีไหวพริบดี คนที่สร้างตัวเองมาจากความยากลำบาก มีความอดทน อดกลั้น กับสิ่งต่างๆรอบตัว ถ้ามีอะไรมากระทบกระเทือนจิตใจเขาสามารถเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกอยู่เก่ง ประมาณนั้น เอ๊ะ ทำไมเขาถึง คุณอาจจะคุยกับราศีสิงห์นะแต่ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คือคนคนนี้ดูแล้วเนี่ยดูภายนอกอะดูไม่ไหวติงกับอะไรนะคะไม่หวั่นไหวนิ่งเฉยเงียบ คือเขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่ในแนวคิดของเขาก็อาจจะมองการไกลมองโลกกว้างเขาไม่เอาตัวเองมาผูกพันหรือพัวพันกับเรื่องของความรักมากนักแต่กิเลสตัณหายังมีอยู่ไม่ใช่ไม่มี ขอดู Knight of Pentacles เขาหน่อย คนคนนี้มีความมุ่งมั่นกับการทำงานดีมาก ถ้าเขามั่นใจหรือเขามุ่งมั่นกับอะไรนั้นเขาจะไปให้ถึงฝั่งฝันของเขาทีเดียว The Emperor ค่ะ <laughs> ไอ้แก่นี่มาอีกแล้ว The Emperor คุณอาจจะคุยกับคนที่ทำงานองค์กรใหญ่ๆเป็นคนชอบสั่งมีลูกน้องเยอะแยะ คนที่ชอบ control คนอื่นใช้อำนาจ ในการควบคุมและ control ให้ความสัมพันธ์หรือให้คนรอบข้างอยู่ใน ความต้องการของเขา เขาอาจจะใช้การ control ด้วยความชาญฉลาดใช้คำพูดที่มีเล่ห์เหลี่ยมใช้ทักษะ ในการควบคุมคนเพราะว่าคนคนนี้มีลูกน้องบริวารบุตรบริวารเยอะแยะอาจจะเป็นคนที่เคยแต่งงานแล้วต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาเป็นพ่อม่ายก็ได้นะคะ สั่งคนอื่นจนชินน่ะประมาณนั้นแต่ตัวเองไม่ทำเขามีช้อยเยอะคนตัวเลือกด้วยความที่เขาเป็นคนที่ ดูโปรไฟล์ดีฐานะดีโปรไฟล์ดีเลิศคนเลยเข้าหาเยอะ choice เลยเข้ามาเยอะ นะคะแต่เขาไม่ชอบให้คนเข้าไปวุ่นวายในโลกส่วนตัวของเขามากเกินไป The Hangman เขาก็รู้สึกไม่มีความสุขสักเท่าไหร่นะจริงๆการเงียบการเฉยการนิ่งของเขาใครจะรู้ว่าเขาทุกข์เขารอคอยอะไรบางอย่างอยู่ The Hangman คือการแขวนตัวการรอคอยด้วยความอดทน ความสุขไม่ค่อยมีนะตอนนี้ค่ะ เป็นคุณหรือเปล่าที่ทำให้เขาต้องทุกข์การที่คุณห่างออกไปการที่คุณเลือกเดินในสิ่งที่คุณอยากเดินแต่เขารั้งคุณไม่ได้ เพราะคุณสองคนก็น่าจะมีเหตุผลร่วมกันนะคะ คุณอาจจะคุยกับราศีเมษ เขายังออกจากความรู้สึก บางอย่างไม่ได้ เขาการที่เขาเงียบไม่ใช่ว่าเขาไม่เจ็บเจ็บนะ ทุกข์นะ แต่ทำอะไรไม่ได้หรือ ทำได้แต่ไม่อยากทำเพราะคนคนนี้จะไม่ยอมเสียความเป็นตัวตนนิสัยของเขาส่วนใหญ่จะเป็นนิสัยที่ค่อนข้างจะ ออกแนวแนวเห็นแก่ตัวหน่อยออกแนวแนวความต้องการของตัวเองเป็นหลัก เพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่ในความสัมพันธ์แบบเนี้ยถ้าทนเขาได้ถ้าทนไอ้นี่ได้นะ The Emperor เนี่ย ถ้าใครทนไอ้นี่ได้นะในโลกล่าเนี้ยก็ไม่ต้องกลัวอะไรแก <laughs> ไอ้นี่คือเขาชอบเอาแต่ใจตัวเองอ่ะและใครที่จะคบกับคนแบบเนี้ยคือเราต้องตามเขาเราต้องคอยตามคอยเอาใจ คอยยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นเขาอยากคุยเขาก็คุยนะเขาไม่อยากคุยเขาก็ไม่คุยอยู่ๆอยากทักก็ทักมาดีเชีย บางวันก็หายนิ่งทักไปไม่ตอบไป3วันนั่นคืออารมณ์ของเขาคือเขาอยากทำอะไรเขาก็จะทำอ่ะแต่ถ้าเขาไม่อยากทำอะไรอ่ะเขาก็ทำเหมือนไม่สนใจอ่ะ เวลารักใครหรือชอบใครวิ่งตามแบบตามจะเอาให้ได้อ่ะตามจีบตามจีบแบบเหมือนเรามีค่ามากอ่ะแต่ถ้าพอเขาแบบได้แล้วหรือว่าจีบเสร็จแล้วเป็นแฟนกันแล้ว เขาก็จะเฉยชากับเราเหมือน เราไม่มีค่าหรือเหมือนเราต้องอยู่ใน มันเรียกอะไรอ่ะเรียกว่าเราต้อง เขาสั่งอะไรเขาพูดอะไรออกมาแล้วเราต้องอยู่ในอานัตอยู่ในความรู้สึกของเขาแบบนั้นอ่ะอารมณ์นั้นอ่ะ นะถ้าผ่านคนนี้ไปได้นะชีวิตคุณอ่ะสบายแล้วล่ะไม่ต้องกลัวอะไรเลยเพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดว่าตัวเองฉลาดตัวเองเก่งตัวเองรวยตัวเองแน่ ตัวเองถูกที่สุดนั่นแหละประมาณนั้น อ่ะ ไหนเราไปดูกันซิว่า เขา คิดอย่างไรกับคุณนะตอนนี้ค่ะ เขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้ ส่องเขากัน ความคิดของเขาที่มีกับคุณค่ะ เขาเป็นคนใจร้อนยอมหักไม่ยอมงอนะคะอย่างที่บอกบางครั้งเอาแต่ใจบางครั้งเป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็กๆแต่เขาอ่ะเป็นคนที่มีความลับเยอะเป็นคนที่ มีทักษะเขาเรียกทักษะ หรือจริงๆกับการโกหกนั่นแหละ <laughs> ชอบโกหกหรืออ่ะไม่โกหกแต่บอกไม่หมดพูดไม่หมดพูดไม่จริงอ่ะพูดไม่หมดก็ได้เขาชอบทำอะไรลับหลังคุณอ่ะคนคนนี้ หรือเขาคิดว่าคุณทำอะไรลับหลังเขาคนคนนี้ชอบเป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็กๆ เขากำลังทำใจเกี่ยวกับตัวคุณเองอยู่ คุณกับเขาอาจจะนิสัยต่างหนึ่งต่างกันด้วยวัยเขาอาจจะแก่กว่าหรือคุณเด็กกว่าหรือคุณแก่กว่าเขาเด็กกว่าก็ได้ เอาแต่ใจเป็นที่หนึ่งค่ะยังมีความรู้สึกร้อนราปาร์ตี้ล่องลอย แล้วก็ สิ่งที่เขามองกับคุณคือเขาคิดว่าคุณคงเป็นอิสระไปแล้วค่ะแต่ในความในใจของเขาเนี่ยบางครั้งเขาส่องคุณอยู่นะ เขาส่องความเคลื่อนไหวความเป็นไปถ้าส่องได้นะและเขาก็ทำใจยอมรับเขาคงรู้ว่าคุณหลุดลอยออกไปแล้วคุณได้รับอิสระแล้วในขณะที่เขา ยังต้องอยู่ตรงนี้ในขณะที่เขายังคิดถึงคุณอยู่นะคิดถึงนะ เขาคิดยังไงกับคุณ คุณอาจจะคุยกับราศีธนู เขาพยายามไม่โฟกัสกับคุณแล้วล่ะ เขาไปโฟกัสกับงานเขา เขารักคุณนะ Two of Cups Love Love มันเป็นความรักที่ความรักของคนนะคะ แสดงออกมาไม่เหมือนกัน คนแต่ละคนไม่เหมือนกัน เขามีความรักแต่รักของเขาอาจจะเป็นรักที่เห็นแก่ตัวก็ได้ รักแต่ไม่แสดงออก รักแต่ควบคุม control รักหึงแต่อยากให้เธอฟังฉันประมาณนั้นอะ อ่ะ เขาไปมีคนใหม่แล้วหรือยัง เขามีคนใหม่แล้วหรือยัง เขาคุยกับคนอื่นเหมือนที่คุยกับคุณไหม หลังจากเลิกกับคุณไปแล้ว The Tower ค่ะ 8 9 ดาบค่ะ เขามีคนใหม่ไหมเหรอ โอ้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  คุณกับเขาคงจบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ มันมี The Tower มาแบบว่าลักษณะของการพังกันแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัว และเขายังทำใจไม่ได้นะ เขายังทำใจไม่ได้ เขาพยายามฝืนตัวเอง เขาพยายามคิดว่าโอเคทุกอย่างมันจบลงแล้วล่ะ แต่เขายังคิดถึงคุณอยู่ Ace of Cup เขามีคนใหม่หรือยัง เขายังออกจากความทรงจำกับคุณไม่ได้ คนคนนี้อาจจะมีครอบครัวแล้ว เขาไปโฟกัสกับครอบครัว กับงาน กับเงิน กับชีวิตของเขา คนใหม่มีมาคุยเฉยๆ ยังเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดเริ่มต้น ยังเป็นความสัมพันธ์ที่มีคนคุยไหมน่ะ มี แต่ว่าไม่ได้มีคนคุยที่เป็นลักษณะที่จะพัฒนาไปได้ คนคนนี้ค่อนข้างห่วงพื้นที่ส่วนตัว ความเป็นโสด ความเป็นอิสระ ชอบความเป็นอิสระ รักตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าเขาไปมีความสัมพันธ์ใหม่ๆกับใคร เขาคงไม่ต่างจากคุณหรอก เพราะเขาก็จะใช้นิสัยเดิมไปควบคุมหรือ control คนอื่น ซึ่งมันก็ยากต่อการที่เขาจะไปเปิดความสัมพันธ์กับใคร เขายังดูแล้วเนี่ย เขายังอยากจะไปเรื่อยๆมากกว่า ยังคุยไปเรื่อยๆ เขาเรียกคุยไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ เขาอยากกลับมาหาคุณไหม เขาอยากกลับมาหาคุณไหมคะ อยากกลับไหมเหรอ คุณกับเขาจบไม่สวย ทะเลาะกันแล้วพังกันแบบว่าเลิกรากันแบบว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แล้วเขาก็ถามว่าอยากกลับมาหาไหมเหรอ เขายังมีความรักให้คุณอยู่ แต่เขาก็รู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันคงไปได้ยาก มันพังกันแบบเสียความรู้สึกกันมาก ใช้ถ้อยคำที่รุนแรง ใช้ถ้อยคำที่มันทำให้ใจของคนเราเป็นแผลร้าวลึก แต่ถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหมรัก คุณอาจจะคุยกับ The Moon ราศีมีนค่ะ แล้วก็ The Death พฤศจิก เขายังมีใจให้คุณอยู่ใจของเขายังมั่นคง ถามว่าเขาอยากกลับมาไหมไม่ ไม่ เดินหน้า ด้วยความแข็งกร้าวเขาจะตัดคุณบางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกกันไปหมดแล้วค่ะ นะคะโอเคไหม อ่ะ และในกรณีก่อนในกรณีของเขาถ้ามีคนใหม่แล้วความสัมพันธ์ใหม่เขาเป็นยังไง ถ้าเขามีคนใหม่แล้วความสัมพันธ์ใหม่เขาเป็นยังไง The Star คุณเขาอาจจะคุยกับราศีกุม ความคนคนนี้มี passion มี passion มีความปรารถนาความต้องการอันล้นพ้นกับการเริ่มต้นใหม่ บางครั้งมองไปถึงอนาคตข้างหน้ามองไปถึงเดินหน้าแล้วไม่ค่อยถอยหลังคนคนนี้ มุ่งมั่น แต่บางครั้งรออยู่จริงๆใจของเขาปรารถนาที่จะได้ความรักที่มั่นคงค่ะตอบโจทย์เขาได้ ตอบโจทย์เขาได้คุณอาจจะเป็นรักที่มั่นคงได้แต่ตอบโจทย์เขาได้ไม่หมดเขาเป็นคนที่ค่อนข้างช่างเลือก ในความสัมพันธ์ของเขา ถ้าเขามีคนใหม่แล้วเป็นอย่างไร เขาก็จะพยายามทำความสัมพันธ์ใหม่เขา ให้ไปในทิศทางที่ดี แต่คนที่เข้ามายังไม่เข้าตาสักคนเลย คุยเยอะนะคุยหลายคนสานสัมพันธ์กับคนหลายคนแต่ยังไม่มีใครมาแทนที่คุณได้สักคนเลย มีความรู้สึกว่าเสียดายคุณถ้าถามว่าเสียดายไหมเสียดายเสียใจไหมเสียใจ แต่เสียใจแต่ไม่แคร์ เพราะว่าเขาก็คิดว่าตัวเขาเองน่ะ มีตัวเขาเองมี เขาเรียกว่าอะไรโปรไฟล์ที่ดี เขาก็คิดว่าเขามั่นใจในตัวเขานั่นแหละประมาณนั้น อ่ะ แล้วเขา จะ take action ในความสัมพันธ์นี้กับคุณไหมเขาจะ take action ไหม ยาก ยาก กำแพงเขาสูง แล้วเขาเองอ่ะบางคนเขาก็มีครอบครัวแล้วนะคะ เขามีครอบครัวแล้วเขาก็ไปโฟกัสกับครอบครัวและเขาก็เริ่มความเหมือนเขาไม่อยากเอาใจไปผูกพันกับใครอีกแล้วมันเจ็บเขาไม่อยากไปรักใครอีกแล้วความรักเป็นความผูกพันเป็นการยึดติดในใจ เขาไม่อยากรักใคร The Devil แต่คนคนนี้เป็นคนชอบเฮฮาปาร์ตี้ชอบเซ็กชอบเรื่องอย่างว่าชอบกิเลสถึงจะมีครอบครัวแล้วก็อาจจะนอกใจครอบครัวไปมีกิ๊กแต่ความสัมพันธ์ใดๆก็ตามเขาไม่อยากเอาใจไปพัวพันถ้าคนแบบนี้เอาใจไปพัวพันกับถ้าเอาหัวใจลงไปเล่นด้วย ความเจ็บมันมีแน่เพราะว่าคนมีครอบครัวแล้วถ้ามีครอบครัวแล้วไปรักคนอื่น มันจะเจ็บเพราะเขาไม่ได้มีความเขาก็ไม่ได้คิดจะเลิกกับครอบครัวเขาไปอยู่กับคนอื่นได้ ค่อนข้างอาจจะเป็นคนดื่มเหล้าเป็นคนเฮฮา เป็นคนสังสรรค์เป็นคนปาร์ตี้ Two of Cups เขายังรักใครคนหนึ่ง อยู่เขายังลืมไม่ลงน่าจะเป็นคุณนี่แหละค่ะ เขายังดึงใจเขาออกมาไม่ได้เขายังดึงจิตดึงใจออกมาไม่ได้เขายังคิดวนเวียนวนเวียนในเรื่องของคุณอยู่ในสมองตลอดเวลา มันเหมือนเป็นแรงดึงดูดซึ่งกันและกันในเรื่องของจิตวิญญาณคุณกับเขามีจิตวิญญาณที่เชื่อมต่อกันได้ อ่ะโอเคเขาฝากบอกคุณ5ใบสิถ้าเขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณน้ำ รักนะ จริง เขายังบอกว่า The Hermit The Lover คุณอาจจะคุยกับราศีเมถุนถามว่าสิงห์ด้วยถามว่าเขารักคุณไหมสิ่งที่เขาอยากบอกว่าเขายังรักคุณอยู่ค่ะเขายังคิดถึงคุณเวลากลางคืนเขานอนจิตของเขายังอยู่กับคุณยังคิดถึงคุณยังฝันเห็นคุณแต่เขาต้องอดทนกับตัวเขาเองเขาต้องควบคุมตัวเขาเอง ให้ได้ ไม่ให้จิตเขาเตลิดไม่ให้เขาทุกข์มากเกินไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะบอกคือเขายังรักคุณอยู่ค่ะแต่ความรักนี้เนี่ย มันยังออกจากใจเขาไม่ได้เลยนะ คุณยังเป็นความมั่นคงยังเป็นครอบครัวยังเป็นความอบอุ่นในหัวใจของเขาแต่เขาไม่สามารถตอบ โจทย์ ของคุณได้ไม่ว่าคุณจะต้องการอะไรเขาตอบโจทย์คุณไม่ได้และเขาเป็นคนที่ ค่อนข้างจะไม่ยอมสูญเสียตัวตนที่แท้จริงของเขาซึ่งตัวตนของเขาเขาชอบเหมือนคนเราที่เป็นคนเอาแต่ใจนิสัยฉันเป็นอย่างนี้ฉันไม่เปลี่ยนฉันไม่เปลี่ยนนิสัยของฉันเพื่อใครแต่ถ้าใครจะมาคบฉันใครจะมาคบฉันคุณต้องเปลี่ยนตัวคุณเองเพื่อฉันเขาต้องการแต่การที่คนอื่นมาเติมเต็มแต่เขาไม่ต้องการเปลี่ยนตัวเขาเองเพื่อ จริงๆเขาอยู่ของเขาได้เขาไม่มีคนมาเติมเต็มเขาก็อยู่ได้แต่ว่าเขาจะไม่ยอมเปลี่ยนตัวเองสูญเสียความเป็นตัวตนของเขายอมสละความ เป็นตัวตนของเขาเช่นเขาไม่ได้มาเขาเป็นคนถ้าสมมติเขาเป็นคนไม่เอาอกเอาใจเขาก็จะไม่มานั่งเอาอกเอาใจคุณเขาก็จะไม่มานั่งแคร์ความรู้สึกของคุณเขาจะไม่มานั่ง toxic กับปัญหาของคุณ ในสิ่งที่คุณต้องการนั่นแหละคือเขาคืออยากให้คนเปลี่ยนแปลงอยากให้คนเป็นเหมือนที่ใจต้องการแต่ตัวเองไม่เปลี่ยนเพื่อใครนั่นแหละคือสิ่งที่เขาเป็นและคนแบบเนี้ย ต่อให้ไปเจอรักที่ไหนต่อให้ไปอยู่กับใครอยู่ไม่ได้ค่ะไม่มีใครทนเขาได้ในชีวิตนี้บอกเราไม่มีใครทนเขาได้นอกจากเมียกับลูกเขานั่นแหละที่ทนเขาได้เพราะ เขาอยู่กับมานานเป็น10 10 10 ปี คนคนนั้นคงมีความเสียสละและอดทนมากถึงอยู่ยืดกับเขาแบบนี้แต่ถ้าคนที่เป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆคุณยังเรียนรู้นิสัยกันไม่พอเนี่ย ถ้าคุณอยากได้การเติมเต็มจากคนคนนี้คุณคิดผิด คุณจะไม่ได้ นะคะเขาไม่ยอมคือเขาเรียกว่านิสัยเปลี่ยนได้แต่สันดานเปลี่ยนไม่ได้สันดานเป็นแบบนี้เป็นแบบเห็นแก่ตัวคือเขาเรียกคนเห็นแก่ตัวใช่ไหมหรือไงคือ ถ้าเราอยากสมมตินะถ้าคุณต้องการเขาโทรหาเขาได้ไหมไม่ได้แต่ถ้าเขาต้องการคุณโทรหาคุณได้ทุกเวลา ถ้าเขาคุณแบบอยากคุยกับเขาทักไปเขาก็ถ้าตอบถ้าว่างเขาก็ตอบถ้าไม่ว่างเขาก็ไม่ตอบหรือ2 วันตอบทีแต่เวลาเขาทักมาคุณต้องตอบเลยอะไรประมาณนี้ โอเคไหม ดีแล้วที่เลิกกันไปได้ <laughs> โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ SIAFE0329Y เราเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ